พี่วิกเป็นไงมาไงมาขายขนม
เป็นแม่ค้าค่ะวันนี้ค่ะ
เป็นไหมครับพี่ขายอะไรครับ
ขายขนมแต่ว่าตอนนี้ขนมหมด
ไหน
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับโนนะครับวันนี้โนอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับโนมาเที่ยวงาน Sweet Journal นะครับเป็นงานเกี่ยวกับรวมร้านขนมหวานเด็ดๆนะครับทั้งเชียงใหม่แล้วก็จะมีบางส่วนมาจากกรุงเทพด้วยนะครับเป็นร้านดังๆทั้งนั้นเลยสายขนมสายหวานอย่างเราพลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมในงานกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้างลุยในงานก่อนครับอันนี้จะเป็นซุ้มซุ้มทางเข้างานนะครับ Sweet Journal นะครับสีชมพูหวานหวานชมพูพาสเทลเลยนะครับผมเห็นนะซุ้มแรกที่เห็น After You ครับ After You จากกรุงเทพเลยนะครับร้านร้านดังร้านขนมหวานร้านดังจากกรุงเทพเลยนะครับมาเปิดให้คนเชียงใหม่ได้ชิมกันถึงที่นี่เลยนะครับเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับสายหวานพลาดไม่ได้โอ้โหแล้วบูธแบบคนเยอะแยะมากมายครับข้างนะครับป้ายแบบสีชมพูหวานทุกวันเลยนะครับมีร้านต่างๆมากมายอันนี้ร้านอะไรเดี๋ยวชังกี้คาเฟ่อันนี้มองบลังนะครับเดี๋ยวเราลองดูสักร้านดีกว่าร้านนี้ขายทาร์ตชีสนะครับน่ากินมากน่ากินมากดูดิร้านนี้หน้าตาน่ากินมากเฮ้ยคนขายหน้าคุ้นๆคนขายหน้าคุ้นๆเฮ้ยไอพี่วิกเป็นไงมาไงมาขายขนม
เป็นแม่ค้าค่ะวันนี้ค่ะ
เป็นไหมครับพี่ขายอะไรครับ
ขายขนมแต่ว่าตอนนี้ขนมหมด
ไหนไหนเดี๋ยวดูขนมหน่อยก่อนที่จะไม่ได้ดูกำลังจะเริ่มอบ
อบสดๆเลยค่ะ อบสดๆขายสดๆเลยค่ะวันนี้
อ๋อแล้วทำไมมาขายขนมได้ครับเนี่ย
ไม่ใช่ร้านพี่อุ๊ยค่ะ พี่อุ๊ยเป็นลูกจ้างค่ะร้านคุณเพื่อนนะคะ
อ๋อเป็นลูกจ้างที่
คุณเพื่อนอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้แม่ค้าสุดสวยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพี่เบียร์ค่ะ พี่เบียร์
พี่เบียร์นะครับโอ้โห
ขนมหมดนี่ประชาสัมพันธ์มากนะคะน่ารักมากดูสิน่ารักไหม
คือเราอยากจะประชาสัมพันธ์แต่มาก็ไม่ทันกินแล้ว
ต้องมาจองล่วงหน้าเลยนะขอบอก
ใครอยากกินร้านนี้ต้องมาเร็วๆนะมาเร็วๆ
ใช่ตอนนี้นะคะ เปิดอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ มีเวลาอีกแค่สองวันใช่
ใช่วันนี้วันศุกร์ เหลือเสาร์อาทิตย์
เหลือเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ต้องมาซื้อนะคะเซ็นทรัลเฟสใช่ไม่งั้นกดไม่ทันค่ะขอบอก
แล้วบอกว่าต้องมาเร็วๆนะ ต้องมาก่อนห้าโมงเย็นอ่ะแนะนำว่าอย่างนั้นจริงๆเอาจริงๆ
อันนี้คือรับออเดอร์อยู่นะ ขนมยังไม่สุกนะคะ แต่ออเดอร์เต็มๆเลยค่ะตอนนี้
เออแล้วเราจะได้กินไหมพี่
ได้กินได้กินเดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่ค่ะเอ่อตอนนี้นะคะ ให้ติดตามในเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำร้านใหม่แล้วใหญ่แน่นอนนะคะ
โอ
น่ารักน่ารัก
้
ลูกค้าก็ยังสั่งเข้าคิวกันสั่งรัวๆอยู่นะครับเพราะว่าขนมอบไม่ทันอบไม่เสร็จนะครับแต่ว่ายังมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องขนมอร่อยมากนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อันนี้คือออกจากเตาใหม่ๆ
อันนี้จะเป็น original นะคะ เป็นชีสนี่เป็นชาเขียว แล้วก็นี่เป็น choco
มีชีสชาเขียวแล้วก็ช็อกโก้นะครับ
ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่จะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ นี้นะวางเท่าไหร่อะคะอ๋อ
ชิ้นเล็กชิ้นละยี่สิบห้าค่ะ
นี่
โอ้โหมันน่ากินมากเลยอ่ะห่อสินค้าให้ลูกค้านะครับเป็นทีมงานของพี่เบียร์นะครับโอ้ขายกันมันมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเท่าไหร่ กล่องสองร้อยค่ะได้สามชิ้นค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศขายของจริงๆของพี่วิกนะครับนี่เป็นการแอบถ่ายระยะไกลนะครับ เก็บตกภาพการทำงานของพี่วิกนะครับขยันขันแข็งมาก สู้ตายสุดๆ นี่เป็นเบื้องหลังอีกมุมหนึ่งนะครับของการทำงานของพี่วิกนะครับขายของอยู่หน้าร้านในเรื่องมาแอบถ่ายหลังร้านนะครับผม คนก็ยังรอคิวกันเยอะนะขนาดขนมยังอบไม่เสร็จเลยอ่ะ
เหนื่อยมากขายไม่ทัน ตอนนี้คือเหลือประมาณแบบสิบกว่าคิวนะคะ ที่ต้องรอนะคะสิบกว่าคิวนี่คืออีกประมาณสิบห้านาทีค่อยกลับมาใหม่อะไรเงี้ยคือของไม่มีขาย
ขายจริงขายจังเลยนะโอนั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมง <laughs> คือไม่ได้ไม่ได้หยุดอ่ะจะเข้าไปคุยด้วยจะเข้ามาถ่ายอะไรเงี้ย
คุยไม่ได้น้องๆไม่สามารถคุยได้ออเดอร์ลูกค้ามาตลอดแล้วคือ ไม่ได้พักกินอันนี้คือต้องพักกินแล้วคืออันเนี้ยต้องกินอันที่มันแตกนะ คืออันที่ดีๆต้องให้ลูกค้าก่อนเพราะลูกค้ารอแบบโหเป็นร้อยชิ้นนะตอนนี้เป็นร้อยชิ้นเลยนะขอบอกขายดีขายดีมากตอนนี้กำลังเปิดแฟรนไชส์นะคะ
อ่า ให้ลูกค้าก่อน อร่อยอร่อย ต้องรีบมาจะกินต้องรีบมา
ขายได้เฉพาะที่เชียงใหม่นะที่อื่นยังส่งไม่ได้เพราะว่าชีสมันจะแตกมันเป็นทาร์ตใช่จะบอกว่าอร่อยมาก
กินของสดๆเนาะ
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ขายดีขนาดนี้นะขอบอก
เอาเข้าไปทั้งอันเลย
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
จะบอกว่าอร่อยกว่าอันละแปดสิบบาทที่เรากินด้วย <laughs> เราไม่บอกร้านนั้นไหน
อันนี้สี่สิบห้าบาทนะคะน้องๆแล้วก็อันเล็กค่ะยี่สิบห้าบาทคือราคาสามารถจับต้องได้ด้วย
ใช่ ครับผม
อร่อย พักนานไม่ได้ค่ะนะโอเดี๋ยวพี่วีต้องไปขายของต่อดูผ้ากันเปื้อนน่ารักมากดูดิ
อันนี้คืออาชีพจริงแล้วใช่ป่ะ
อาชีพเสริมมาช่วยคนเพื่อนเฉยๆวันนี้งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะแต่อาชีพจริงๆเขาก็ยังเป็นยูทูบเบอร์นะแต่อาชีพอื่นก็ยังรับจ็อบเสริมเสมอเสมอค่ะ วันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะบ๊ายบายกดไลค์ให้เขาด้วยนะกดไลค์ให้แม่ค้าคนนี้ด้วยนะ